ก็ 40 ไร่สูง 3 เมตร ใช้เวลาถมมาประมาณตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาครับ มิถุนากรกฎาสิงหา นะครับ ก็64 วัน วันนี้วันที่ 18 64 64 82 วันนะครับ 82 วันรวมวันหยุดนะครับ รวมวันหยุดฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ คาดอีกว่าไม่น่าจะเกิน 1,000 เที่ยวนะครับ ไม่น่าจะเกิน1,000 เที่ยวก็น่าจะจบ ในพื้นที่ 40 ไร่สูง 3 เมตรนะ ใช้ไป 60 82 วันนะครับ รวมวันหยุดนะครับ รวมวันหยุดฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากจะเป็น ฝนตก กับ โครงการ เขาขอทำทางทำท่ออะไรเงี้ยเราหยุด รวมอยู่ใน 82 วันนะ ก็เหลือพื้นที่ประมาณ 2-3 ไร่นะ ไม่เกิน1,000 เที่ยวยังไงก็ไม่เกิน1,000 เที่ยวครับ 1,000 เที่ยวก็อีกประมาณ2 วันนะครับ 2 วันวิ่งนะครับ แต่ก็อาจจะยืดเพื่อให้เขาปรับแต่ง ทางโครงการปรับแต่ง เพื่อความเรียบร้อยอีกทีนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ โปรแกรมวางเขาวางไว้ให้ 4 เดือน 120 วันนะครับ เราใช้ประมาณ 80 กว่าวันนะครับ งานก็ใกล้ลุล่วง นะครับ